พ้อกันอีกแล้วครับ กับอิสานบ้านนาเฮามื้อนี้ อยู่สวนโคกหนองนานะครับ โคกหนองนาโมเดล มาผักอีหุ่มใหญ่ๆเลยครับ โอ้ เป็นตาต้มใส่ปลาข่อแซ่บแท้ หน่อยยำยางอยู่ครับ กอไผ่ ต้นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวน้ำหอม กล้วยก็มีครับ กล้วย โอ้ เครือบักใหญ่เลยพุ่น กล้วยก็หลายครับ ต้นมะพร้าวแน่ ผักอีหุ่มแน่พุ่น ต้นมะฮุ่งแน่ โอ้โห มะฮุ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่น สิสุกแล้วก็มี ต้นมะฮุ่ง กอไผ่ ต้นมะนาว ต้นมะน้ำ ไปต้มกินกับแจ่ว ต้นมะฮุ่งใหญ่เอาผ้าห่อไว้อย่างดี ต้นบักนาวมางามแท้ทางนี้ นาวหยังกำลังเป็นหมาก กำลังเป็นหมาก มีกอข่าตะไคร้ ใบมะกรูด บักนาว มะพร้าว ส้มโอ สวนอีสานบ้านเฮา กอข่าใหญ่ๆเลย ทางนี้เป็นผักสวนครัวครับ ผักสวนครัว ผักอีตู่ อันนี้ผักชี ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาว มัดไว้จั่งซี้ ถ้าเอาหมากมันครับ ถ้าเอาหมากมันเฮ็ดแนวปีหน้า หลายครับ มีต้นหอมแหน่ กระเทียมแหน่ กระเทียมก็กำลังสิสุก กำลังสิพอได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ ทางนี้ดอกแค ดอกแคก็หลายอยู่ครับ ต้นมะพร้าว ต้นกล้วยอ้อย ซอยแซ ทางนี้เป็นโซนน้ำส้าง น้ำบาดาล เลาะเบิ่งทางนี้ครับ โซนเลาะทางขาวทาง ฮุงเอาแนวห่อไว้ เบิ่งหนองสาครับ โอ้ เป็นตาปลาหลายแท้ แต่ว่าน้ำบก น้ำบกแหละครับ แต่ว่าถ้ามีการจัดการที่ดีนี่ ประสบผลสำเร็จอยู่ครับ ได้อยู่ ต้นพร้าวกำลังสิได้ที่กำลังงามแล้วครับ อินทผลัม ต้นอ้อย เบิ่งโซนทางนี้ครับ ต้นกล้วย ต้นกล้วยยามนี่มันลมแฮงนะครับ ใบมันก็สิออกซอยๆ ใบนี่สิบ่ค่อยได้ผลปานใดนะครับ เพราะว่ามันลมมันพัด เจ้าของเพิ่นก็อยู่ไกลอยู่ครับ ก็เลยปล่อยแหน่เฮ็ดไปแหน่นะครับ เพราะว่าอยู่ไกล บ้านเพิ่นอยู่ไกล คันสิมาเฝ้าอยู่พี้เลยบัด โอ้ มันก็ไกลเนาะครับ บ้านเพิ่นก็มีเวียกมีงานเฮ็ดอยู่ ต้นกล้วยแล้วเอาแนวค้ำไว้ มันสิหัก โอ้ เครือนี่มันเครือใหญ่แท้ บรรยากาศโดยรวมรอบๆก็สิเป็นจังซี่แหละครับ ส่วนมากก็สิเป็นต้นพร้าวหลายครับ พร้าวน้ำหอม สระน้ำก็คือว่านะครับ ยามแล้งมันก็แห้งเป็นธรรมดา ถ้ามีการจัดการขุดบ่อพลังแสง เจ้าของนอนอยู่พี้ เฝ้าอยู่พี้ สิได้ผลดีกว่านี้หลายอยู่ครับ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากอิสานบ้านนาเฮาไว้ให้เบิ่งให้ชมกันแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำแหน่เด้อครับผม